สวัสดีครับพี่พี่วันนี้อยู่กับเต็นท์เติมมอเตอร์คาร์นะครับมาขาย เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงคันนี้รถผมเองนะครับนี่ ลองดูนะรถสภาพ คร่าวๆนะครับเดี๋ยวให้ดูเบื้องต้นนะ นี่ปะ ดูนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแรงคันนี้ สี่ เอช เอฟ หนึ่ง นะครับรหัสตัวเครื่องนะรหัสตัวเครื่อง สี่ เอช เอฟ หนึ่ง นะครับคันนี้เอามาจากตราด วิ่งมาสี่ร้อยโลนะครับการันตีว่าเครื่องโคตรดีแน่นอนนะครับเนี่ยลองดูภายใน ภายในนะครับกิ๊บใหม่ใหม่มากเพราะว่าเจ้าของเขาแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับซื้อไป พี่ของเขาซื้อไปเหมือนจะหนึ่งปีนะครับแล้วก็สองปีเนี่ยไม่ได้ใช้เลยนะครับจอดอย่างเดียวนะครับเนี่ยดูยางดิเนี่ย เดี๋ยวพ่อลองดูยาง เจ้าของเก่าซื้อมาแทบไม่ได้ใช้เลยอ่ะเปลี่ยนยางมาก็ไม่ได้ขับเลยนะครับ แต่เครื่องดีนะเครื่องดีคัสซีสวยกิฟเลยครับสวยกิฟเลย สวยกิฟเลยรถอย่างนี้ครับอย่างที่รู้กันครับคัสซีต้องสวยเครื่องต้องดีครับไม่งั้นไม่ซื้อครับโอ้โหแจ๋วเลยอ่ะ
แบตแบต
แบตเปลี่ยนใหม่ดิสองลูกเลย แบตเปลี่ยนใหม่ครับตัวนี้กระบะยาวสามเมตรห้าสิบครับกว้างเมตรแปดสิบนะตัวนี้ ท่านใดนะครับที่อยากให้ขึ้นคอกให้นะคอกพวกคอกที่เป็นเป็นเหล็กกล่องนะครับผมมีรูป insert ให้นะเดี๋ยว insert ให้ดูครับเป็นเหล็ก ประมาณหนึ่งครับ มันจะสูงประมาณเมตรห้าสิบหรือเท่าไหร่พี่ก็แจ้งมาแล้วกันจริงๆอ่ะทำให้ได้ครับราคานี้สามหนึ่งห้าถ้าพี่อยากให้ทำแล้วกัน ถ้าพี่อยากให้ทำเดี๋ยวทำให้ได้ครับสามหนึ่งห้านะราคานี้ผมเปิดไว้ครับ จดทะเบียนปีห้าสิบนะครับตัวนี้รถประกอบ ไม่แน่ใจครับต้องดูในเล่มครับ นี่ทะเบียนนนทบุรีสวยกิฟ ใครที่สนใจนะครับพี่ๆบ้านเขียวขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับเบอร์เดี๋ยวขึ้นเบอร์ผมไว้เลยนะครับตรงนี้อ่าวิ่งวิ่งไว้อยู่ใครสนใจด่วนๆแล้วก็โทรมาแล้วกัน ไอตัวที่แล้วอ่ะยี่แปดห้าไปแล้วนะครับขายไปแล้วนะของพ่อเขานะครับ งานไว ตัวนี้ก็ได้ยาวกว่าห้าสิบเซนแต่ว่าไม่มีคอกแต่ก็อย่างที่บอกครับใครอยากให้ขึ้นคอกให้ก็จัดให้ได้ เป็นไง แม่ แน่นๆเลยนะเครื่อง สวยจัดแผงคอนโซลคอนโซลกิฟต์ครับคันนี้เบื้องต้น ฮะ โอ้โห มาดิ เจ้าหัว <coughs> เดี๋ยวลุยหน่อยเดี๋ยวยกหัวให้ดูหน่อยครับพี่ๆดูเครื่องกันนะ สี่ เอฟ ครับตัวนี้เครื่องใหญ่ใครที่มองรถประกอบแล้วกันหนึ่งร้อยยี่สิบแรงนี่ผมว่าไม่ตอบโจทย์สุดแล้วครับใครที่หาไปใช้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแรงเนาะเครื่องใหญ่นะครับก็สุดปอกละ ใครหาไปใช้ก็เหมาะเลย ดูแล้วสั่งง่ายครับเครื่องตัวนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร สามารถสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับใครสนใจก็ได้เลยนะพี่ๆนะ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเนี่ยครับ
เบอร์โทรติดต่อเบอร์อะไร
ศูนย์เก้าศูนย์สองเจ็ดสี่สองหกหนึ่งแปดเด้งไว้ให้แล้วครับ
ชื่ออะไร
ชื่อออนเลนครับผมติดต่อได้เลยครับวัยรุ่นยุคใหม่
โทรศัพท์หรือเปล่า
รับครับนี่เปิดไว้อยู่นะเนี่ย อ่าพี่ๆสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ